ประโยชน์ของอะมิโนบราวน์สารปรับสภาพดิน เพื่อการทำนา ข้อที่หนึ่งช่วยในการย่อยสลายฟางและตอซังให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ทดแทนการเผาทำลายฟางและตอซังทำให้ชาวนาไม่เสี่ยงถูกจับปรับหลักหมื่น และยังช่วยรักษาสภาพหน้าดินของเรา แถมยังช่วยลดโลกร้อนครับผม ข้อที่สอง สภาพดินที่มีลักษณะแข็งด้านกระด้าง เกิดจากสภาพดินที่เสื่อมโทรมอะมิโนบราวน์จะช่วยทำให้ดินร่วนซุยขึ้น เหมาะต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวกินปุ๋ยเก่งขึ้น และการสลายของฟางและตอซัง ยังช่วยเพิ่มปุ๋ยในดินได้มากขึ้นอีกด้วย ทำให้ต้นข้าว สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ ข้อที่สาม อะมิโนบราวน์ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง และยังช่วยแก้ปัญหา น้ำสนิม น้ำเค็ม น้ำที่มีสารตกค้างต่างๆ ซึ่งจะส่งผลทำให้ต้นข้าว แคระแกน ไม่กินปุ๋ย การเจริญเติบโตต้องหยุดชะงัก การใช้อะมิโนบราวน์จะทำให้ปัญหาดังกล่าวหมดไป ข้อที่สี่ ปัญหาวัชพืชและข้าวดีดข้าวเด้ง การใช้อะมิโนบราวน์ในการย่อยสลายฟางและตอซัง ยังส่งผลทำให้เมล็ดข้าวที่หลุดร่วง เกิดการเปื่อยยุ่ย ไม่ว่าจะเป็นข้าวไหม ข้าวปน ข้าวดีด ข้าวเด้ง และเมล็ดวัชพืชต่างๆที่ตกค้าง ใช้อะมิโนบราวน์หมักเพียงแค่ เจ็ดถึงสิบ วัน ปัญหาวัชพืชและข้าวดีดข้าวเด้ง จะค่อยๆหมดไปอย่างแน่นอน เกษตรกรชาวนาตัดสินใจใช้อะมิโนบราวน์แก้ปัญหาต่างๆ ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ